เอาละครับเรามาลุยกันที่เรื่องต่อไป จากสายของคุณเอ็มนะฮะตอนนี้อยู่ในสายกับผมเรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณเอ็ม
สวัสดีครับคุณแจ๊ค
อ่าคุณเอ็มครับเมื่อกี้ผมได้เกริ่นๆไว้เนี่ยผมเกริ่น
ไม่ใช่คนละคนคนละคนกันครับ
อ๋อคนละคนกันใช่ไหมเห็นเมื่อกี้บอกว่าเป็นเรื่องต่อเนื่อง
ผมผมต้อง ตอนนี้ ตรงตรงทางรถไฟอ่ะตรงที่แบบคุณแจ็คเคยคุยกับผมแล้วแหละ
อ๋อ โอเคโอเคก่อนหน้านี้ไม่นาน
ร้อยสองร้อยสองร้อยสอง
หึ
ชื่อร้อยสองอ่ะ
อ๋อสมัยขึ้นร้อยสองเลยฮะโอ้อันนั้นอันนั้นไม่แน่ใจ
เสาร์ เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ร้อยสองเสาร์อาทิตย์โอ้ยนานแล้วนะ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเคงั้นผมผมจำผิดโทษทีผมก็ตกใจอุ้ยนึกว่ามีมีมีเรื่องต่อเนื่องมาโอเครู้แล้วเข้าใจแล้วนะครับตอนนี้คุณเอ็มโทรมาจากแถวไหน
ไม่ใช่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  เออจอมทองครับ
อยู่แถวแถวจอมทองแล้วตอนนี้ฟังอยู่กับใคร
ฟัง ลูกเมียหลับหมดแล้วฟัง
ลูกเมียหลับหมดแล้ว
ผม ครับผมผมชอบฟังผมชอบฟังฟังผมก็เปิดฟังกลางคืนเปิดไว้แล้วผมมามาเอะใจก็เปิดฟังไปปั๊บผมก็กดว่า
อ่า
กดไปเรื่อยๆไงย้อนหลังอะไรพวกเนี้ย
อืมครับครับ
ไปเจอ ฟังคุณแจ็คเล่าฟังเอ๊ะเรื่องนี้มันเรื่องใหม่เนี่ย
อ่าใช่
ผมก็ฟังไปเรื่อยผมมาดูดิปั๊บ The Ghost The เออผมก็ฟังไปเอ้า คุณแจ็ค เปิดรายการใหม่ผมก็เออดีใจเลย
ใช่ถูกต้องทำเล็กๆทำเล็กๆตรงนี้แหละนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากที่หาเจอ
นะ ผมให้กำลังใจผมก็ฟังว่าผมก็ฟังอยู่ผม
อ่า
ผมดูบอลไปผมก็นั่งนั่งฟังไปทุกวันนะถ้าผมรายการผมก็จะฟัง
ครับ
จะฟังฟังมาเรื่อยๆแหละคุณแจ็คจัดการจัดการดี
อ่าอ่า โอ้ขอบคุณมากๆครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้ดีกว่าคุณเอ็ม
ติดตามเฟซบุ๊ก
นะ
เอาครับ
อ่ะที่บอกว่าเป็นเรื่องของผีบังตา นะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐม
ผมผม ผมเคยเล่าให้ตอนนั้นฟังแล้วแต่ตอนนั้นมันยังตื่นเต้นไปหน่อยมั้ง
อืม
ผมไปส่งแฟน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามาว่ากันถึงเรื่องนี้เลยดีกว่านะครับเรื่องราวเป็นยังไง
ผม ผม ผมไปส่งแฟนที่นครปฐมไงส่งไปบ้านเขาพอดีว่า
ครับ
พอเดี๋ยวไปส่งปั๊บเขาจะกลับบ้านไงกลับบ้านอีกอีกที่หนึ่ง
อืม ครับ
ที่พัก ผมขับรถมาเรื่อยก็คุยกันมาประมาณ
อืม
นึงแหละแล้วก็พอดีทะเลาะกัน
อืม อืม
ทะเลาะกันปั๊บมันมันก็ข้ามทางรถไฟไง
อืม
นั่งทางรถไฟทะเลาะกันหนักมากเลยทีนี้
ครับ
ผมก็มองเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
อืม
ขับมาแบบหน้าตาแบบซีดมากเลย
อืม
ขับมาแบบรถเก่าๆหน้าตาซีด
ครับ
ผมก็ผมก็ถามเพื่อนผมไปสามคนนะ
อืม
ผมไปสามคนมีแฟนผมมีผมมีเพื่อนคนหนึ่งนั่งแคป
ครับ
เป็นรถแคป
ครับ
ผมว่าเอ๊ะคนนี้มันแบบหน้าตามันซีดวะ
อืมซีดกว่าปกติ
แล้วก็ขับ อืมปกติผิดมากเลยแล้วก็ขับไปปั๊บแล้วก็มองเราคือว่าเราทะเลาะกันมาแต่ปั๊บมองคนเนี้ย
อ่า
นิ่งมากเลยแล้วก็อึ้งไปทีหนึ่งก็ขับรถผ่านไป
ครับ
ข้ามทางรถไฟตรงนั้นน่ะที่มันมีอยู่สองเลนสองทางนั่นแบบนั้นนะ
อ่า ตรงตรงตรงที่นักแถวนครปฐมอะนะ
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ตรงที่มีข่าวบ่อยๆ
อ่าฮะ
ข้ามไปปั๊บ ผมก็ทะเลาะกันมาผมว่าอะไรวะ ซึ่งเลย ทะเลาะกัน ทะเลาะหนักเลย
อ่า
จะกลับบ้านไม่กลับเนี่ยเลยจะปั๊บ
อ่าคุณคุณเอ็มเล่าเล่าช้าๆใจเย็นๆฮะใจเย็นๆอืม
ถึงพอจะถึง อะไรแหละอืมผมว่าเหมือนเหมือนก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมเลย
อ่าไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นเพราะถ้าคุณเอ็มเล่าเร็วผมจะฟังไม่ทันด้วย อ่าค่อยๆไปค่อยๆไปครับผม
เหรอ คือข้ามทางรถไฟมาใช่ไหม
อืม
เห็นรถเขาข้ามมาปั๊บ อึ้งไงก็มองไปปั๊บก็ขับไปเรื่อย
อืม
ก็คุยกับแฟนก็ทะเลาะกันอยู่ทะเลาะไปมาเพื่อถามว่าเอ้ยทะเลาะอะไรกัน มันก็ขับไปถึงถึงถึงปากทางแล้วไงมันมี
อืม
แค่สองเลนก็ขับทะเลาะอะไรกันเนี่ย ถึงปากทางเลยปั๊บ แฟนผมก็เปิดประตูลงมาเลย
อืม
เดินเดินกลับบ้านเองนะกัน อย่างเงี้ยเขาก็จะกลับบ้านแม่ไงกลับบ้านที่ที่ไปส่งเขาเมื่อกี้เนี่ยจะจะไง
อืม
เขาลงถึงปากทางอะมันจะเป็นปากทางจะเลี้ยวไง เขาลงมาเลย ผมก็จอดเลย <laughs> ผมก็จอดรถปั๊บเขาเปิดประตูปั๊บ ลงไปเสร็จปั๊บผมว่าเอาอะไรวะว่าถามเพื่อนว่าจะเอาไงเนี่ย เพื่อนบอกว่า ไปตามสิผมก็ลงไปตาม
อืม
ผมลงผมก็ลงไปท้ายรถเสร็จปั๊บผมก็คุยเขาเขาเดินไปเลยนะเดินไปเดินไปเรื่อยๆสองข้างทางตรงนี้มันเป็นต้นสน
ครับ
ต้นสนมันจะห่างกันประมาณสัก ห้าเมตรต้นสนก็ต้นใหญ่เหมือนกันแหละผมก็เดินไป
อืม
ผมเดินเดินไปเรื่อยมันมืดมากเลยนะมันมืด
ครับ
ผมก็เดินไปแบบผมเห็นต้นสนต้นแรกเห็นมีคนยืนยืนคุ้มๆอยู่
อืม อืม
อ๋อมันเดินอยู่ยืนอยู่ตรงต้นไม้ต้นสนไงผมก็เดินไปหา เดินไปเรื่อยปั๊บต้นแรกอ้าว ไม่อยู่เว้ย
อืม
ผมเดินไปต้นที่สองผมเห็นเอ๊ะต้นที่สองก็ยืนอยู่ตรงนั้นอีก
อืม
ผมก็เดินไปเดินไปเรื่อยๆปั๊บ อ้าวไม่มี
อืมตอนแรกเห็นเหมือนว่าแฟนเราเนี่ยยืนอยู่
ยืนอยู่ยืนข้างต้นไม้
อ่า ฮะแต่พอเดินไปดูใกล้ๆเนี่ยไม่เจอไม่มี
อยู่ข้างต้นไม้ เออเออคุณแจ็คดีแล้วช่วยถามหน่อย
อ่า อ่า
ผมก็เลยเล่าให้ฟัง โดยดูต้นที่สามผมมองเห็นเอ้าแต่ว่ามันเดินไปเร็วจังวะ
อ่า
ไปต้นที่สาม ผมก็เดินไปปั๊บหนึ่ง ต้นที่สามปั๊บ ไม่มีผมเอะใจแล้วว่า
ครับ
มันไม่ใช่แล้วนี่หว่า
อืม
ต้องมีใครมามาอะไรเล่นอะไรแน่ๆเลยต้องแบบนึกในใจนะ
ครับ
มองไม่เห็นมันก็มันก็มืดใช่ไหม
อืม
ผมเดินกลับไปที่รถปั๊บ
ครับ
กลับรถกลับมาเลี้ยวกลับมาแบบเข้าทางเดิมอะทางที่เป็นทางรถไฟ
อืม
ทางเดิม ผมก็กลับไปปั๊บเลี้ยวกลับมา ผมก็ถามเพื่อนเฮ้ยมึงเห็นแฟนก็บ้านเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
อืม
มันพูดว่าอะไรวะ
อืม
เมื่อกี้มันเห็นมึงยืนคุยกับแฟนมึงอยู่หลังรถ
อืม
ผมไม่ได้ยืนคุยนะแฟนผมเดินไปแล้ว
ฮะ อ่า
บอกเอ้ยเอ้ยใจเย็นเดี๋ยวไปก่อน แล้วผมก็เลี้ยวกลับมาแต่ผมก็ขี่ไปเรื่อยขี่ไปเรื่อยขี่ไปเรื่อย ขี่ไปแบบเกือบถึงทางรถไฟอ่ะไปเจอแฟนผมผมบีบแตรปี๊ด
ครับ อืม
เขาบอกว่าตกใจ วิ่งเปิดประตูรถวิ่งเข้ามาเลยเข้ามาหาเลยว่า
อืม
เฮ้ยเดินไปไหนแล้วเดินไปไหนเขาวิ่งบอก บอกไปขึ้นรถก่อนรถก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน
อ่า อ่า
เดินรถกลับมาเสร็จ ผมต้องผมต้องไปกลับรถข้ามทางรถไฟตรงนั้นนะ
อ่า
ถึงกลับรถกลับมาได้มันกลับมาได้ตรงนั้น กลับมาเสร็จปั๊บเลี้ยวกลับมา ทีนี้ผมก็ กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วไปกรุงเทพแล้ว
ตอนนี้คือแฟนกลับมาแล้วนะฮะ
อ่าขึ้นรถแล้ว
อ่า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 
ผมถามว่า
แต่แฟนแต่แฟนยังไม่ได้พูดอะไรคือแฟนบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน
<laughs> ไม่ใช่
อืมอ่า
ผมก็ถามว่าเมื่อกี้เดินไปไหน
ครับ
เขาบอกว่า เขาเดินผมว่าไอ้ทางเลนซ้ายเลนขวามาถามว่ามันต้องอยู่เลนซ้ายใช่ไหม เขาเดินไปขับไปเลนเลนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่รถจะเข้าอ่ะเขาจะมาคุณแจ็คเขาจะว่า
ไม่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 เข้าใจครับอันนี้เริ่มงงแล้ว อ่าตอนที่แฟนเดินลงจากรถเนี่ยเขาเดินไปไหน
อ่า ไปอีกฝั่งหนึ่ง
เดินอีกฝั่งหนึ่งฝั่งไหนอะครับ
ฝั่งที่รถเข้าไงรู้ว่าผมเข้าออกผมออกไปไหมมีรถเข้า
คุณคุณคุณเอาอย่างนี้คุณคุณเอ็มที่คุณเอ็มมาผมยังนึกภาพไม่ออกผมนึกภาพไม่ออกหรอกครับว่าตรงนั้นรถเข้ารถออกอะไรฝั่งไหนเอาเป็นว่า
มันมีสองเลนไงแต่ว่าผมผมผมขับรถมาใช่ไหม ผมจอดรถไว้ตรงนั้นหน้าปากซอยแต่ว่าเขาเดินมีรถขาขาเข้าขาออกเลยผมเข้าผมจะออกแต่มีรถเข้าอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่าก็คือเขาเดินกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง
เออแต่ผมมาเดินอีกฝั่งนึงไปหาเขา
อ่า อ่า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 
ไม่เจอ แล้วเขาเดินไปเรื่อยๆเขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาเดินไปเรื่อยๆเกือบถึงทางรถไฟแหละ เขาบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์ขับมา
อ่า
แล้วเขาก็โบกเขาก็กล่าวแบบว่าไปส่งที่บ้านหน่อยอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็โบกเขาก็หันไปว่ามันไฟมันจ้าเขาบอกเขาโบกแต่มันไม่จอดไงไม่จอดก็ขับไปเรื่อยๆมันผ่านมันเหมือนกับคนที่ขับไปตะกี้เนี่ยที่เห็นหน้า
อ่า ครับ อ่า
แต่ว่าผมผมอยู่ตรงนั้นนะผมไม่มีรถเข้าไปเลยนะ ที่ผมอยู่ปากทางอ่ะ
คือไม่เห็นรถเข้าไป
ไม่เห็นรถเข้าไป
อ่าไม่ใช่ไม่มีรถเข้าไปคุณเอ็มค่อยๆเล่าดิใจเย็นๆช้าๆช้าๆแล้วก็เวลาเล่าอย่าเพิ่งหัวเราะนะครับผมผมจะฟังจับใจความลำบาก
เออ เออ
อ่า
เหรอ
คือระหว่างนั้นเนี่ยเราไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์ขับเข้าไปแต่แฟนเราเนี่ยเห็น ว่ามีมอเตอร์ไซค์ขับเข้าไปอืม
เห็นเห็นผ่านมา ใช่ใช่ใช่
ครับอือฮึ แล้วไงต่อ
เขาก็เห็นผ่านไป นั่นแหละผมเขาผ่านไปปั๊บเขายืนนิ่งเขาตรงนั้นผมมาเจอเขาตรงนั้นแหละ
อืมอ๋อที่เขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันคือเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้
เออแต่ผมไม่เจอแต่ผมเจอเงาไม่มืดเฉย
ซึ่ง อ่าซึ่งคนขี่มอเตอร์ไซค์คือลักษณะหน้าตาจะซีดๆหน่อย
ๆอืมนั่นนะ เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยอีกวันหนึ่งผมก็ไปบ้านเขาเหมือนเดิมไปบ้านแฟนอยู่
อ่า
วันต่อมา
อ่าอ่าอ่า
ก็ไปถวายสังฆทาน
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเพิ่งมีคนโดนอะไรเพิ่งมีรถไฟชนคนตายมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
อืม
อยู่ตรงนั้นสามสี่วันอะไรประมาณนี้แหละเพราะว่าแถวนั้นมันมีบ่อยไง
อ๋อคือก่อนหน้านั้นมีรถไฟชนมอเตอร์ไซค์ตาย แถวนั้น
ใช่ ใช่ครับ
อ่าก็คิดว่าน่าจะเป็นคนคนเนี้ยที่ที่เขามาให้เห็นหรือเปล่า
ใช่ครับประมาณนั้น
ใช่ไหมฮะเออแล้วตรงต้นสนที่ว่านี่มันอยู่ห่างจากทางรถไฟเยอะไหมฮะ
มันประมาณห้าสิบเมตรมั้งต้นสนแต่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ประมาณห้าสิบ
ตอนนี้เขาตัดโค่นหมดแล้วแหละ
ฮะ ไม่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 ตอนนั้นเนี่ยคืออ่าต้นสนมันอยู่ห่างจากทางรถไฟประมาณห้าสิบเมตรใช่ไหมแล้วตอนที่เห็นบอกว่าเขามายืนตามต้นสนอะไรอย่างนี้เนี่ยคือลักษณะที่เห็นฮะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่ามองไม่ชัดหรือว่าเป็นแค่เงาตะคุ่มตะคุ่ม
ทำไมนะ ใช่ครับ เงาตะคุ่มแบบยืนแบบยืนยืนอยู่ข้างต้นสนเลยผมมองนะ ผมก็เดินไปหานะผมเดินไปหาเอ้า
อืม ครับ
ทำไมไม่ใช่ไง
อ๋อ ที่เดินไปหาคิดว่าเป็นแฟนเราแต่ไม่ใช่
ผม ใช่เดี๋ยวผมเขายืนร้องงอนอะไรประมาณนี้แหละงอน
เออ อ่าพอพอเดินไปปุ๊บก็ไม่เจอไม่มี
เออ ไม่
แล้วก็ไปเห็นเสาที่สองก็ไปเดินไปดูอ่ะก็หายไปอีก
ไม่มี ไม่มี
อ่าอ่า
ใช่
อ่านะครับ เออแล้วก็หลังจากไปทำสังฆทานแล้วก็รู้ข่าวมาว่าอ๋อมีคนเคยถูกรถไฟ ชน ขี่มอเตอร์ไซค์มานานเนี่ยฮะก่อนก่อนหน้าที่จะ
ใช่ เมื่อผมไปเจอคนนั้นก็ประมาณเขาบอกว่าประมาณไม่กี่วันสามสี่วัน
อืมโอ้ตรงทางรถไฟมันก็จะมีเรื่องอย่างเงี้ยเยอะ
ที่คือคุณแจ็คบอกว่ามีมีญาติใครที่ว่า
บ่อย
โดนรถชนทั้งคันเลยที่แต่ก่อนเนี้ยที่ผมไล่ฟังครั้งแรกอะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมที่ว่าหรือว่าญาติว่าใครโดนรถไฟชนทั้งคันเลย
ใช่ครับ อ่านะเหมือนเหมือนมันมีอาถรรพ์น่ะคือเขาขับรถผ่านข้ามทางรถไฟที่มันไม่มีเหล็กกั้นนะนะครับแล้วระหว่างขับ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 ข้ามเนี่ยปรากฏว่ารถดับ
ใช่
รถดับทั้งคันเลยแล้วจังหวะนั้นรถไฟมาพอดี
นั่นแหละนั่นแหละนะ
ชนแบบเสียชีวิตเลย
ไอ้คนแจ็คคืนนั่นแหละเออผมเล่าเล่าประมาณนี้แหละ
อ่า ครับครับครับ
ขออีกสักเรื่องมันเนี่ยเรื่องสั้นๆอีกเรื่องนึง
อืม เอ่อเดี๋ยวมีแต่ตอนนี้เราต้องเบรกพี่แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกสองสายรออยู่ผมเกรงว่ามันจะไม่ทันใช่มันจะไม่ทัน
ต้องเลยเหรอ อืม
นะเดี๋ยวเป็นโอกาสหน้าก็ได้นะพี่
โอ้คนแจ็คผมเป็นกำลังใจให้นะ
นะ ดูเช่นกันขอบคุณมากๆเลยพี่
ผมมาเล่าผมพูดพูดเร็วอะเล่าตื่นเต้นมาหน่อยว่า
อ่าต้องต้องใจเย็นๆกว่านี้นิดนึงเพราะว่าคือเดี๋ยวผมมาฟังฟังฟังไม่ทันแล้วก็ถ้าคุณคุณผู้ฟังฟังไม่ทันด้วยเนี่ยโอ้โหมันจะต้องมามานั่งถามกันใหม่ไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ถ้าพี่เล่าช้าๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะช่วยช่วยช่วยในการถามช่วยในการคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
เออใจเย็นๆพี่ไม่ต้องรีบเพราะว่าที่นี่สบายๆเลย
ใช่ผมว่าตอนสบายเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมฟังแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมนานมากเลยเกือบครึ่งชั่วโมงผมผมนั่งฟังอยู่แต่ก็โอเค
นะ ครับ ฮะ เออ ฮะได้ได้ได้ครับพี่ยังไงก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับเรามาคุยกัน
ได้ได้ผมเป็นกำลังใจให้คุณแจ็คนะ
นะ เช่นกันครับพี่ขอบคุณมากๆเลยฝากติดตามรายการด้วยนะ
ฟังฟังอยู่ครับฟังอยู่ทุกวัน
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะแจ็ค
ครับสวัสดีครับ
ครับ